ต้องขอบคุณทาง Sony PlayStation นะครับที่ส่งโค้ดรีวิวมาให้ลุงแมวได้ลองเล่นเกมนี้นะครับ Lost Soul Aside นะแล้วก็แน่นอนว่าตามสไตล์ลุงแมวนะครับนี่ไม่ใช่วิดีโอรีวิวนะแต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับของการเล่นเกมประมาณ2ชั่วโมงแรกว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เกมนี้เขาเปิดให้โหลด demo แล้วนะครับจริงๆท่านผู้ชมไม่ต้องเชื่อลุงแมวก็ได้นะถ้าอยากลองเองนะครับไปกด demo โหลดบน PlayStation 5 ได้เลยพอเกมเปิดมานะครับช่วงแรกๆเลยเนี่ยสิ่งที่นึกถึงทันทีนะก็คือ Final Fantasy นะครับคือมันมีความเป็นได้รับอิทธิพลจากตัว Final Fantasy มาเยอะมากๆทั้งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะครับทั้งตัวฉากตัว setting ที่เขาสร้างขึ้นก็เลยทำให้อดเปรียบเทียบกับตัว Final ไม่ได้อะนะถามว่าฉากอะไรต่างๆใหญ่เนี่ยดูยิ่งใหญ่ไหมนะก็ดูใหญ่โตอยู่ประมาณนึงนะครับแล้วก็ character เนี่ยก็ถูกออกแบบมาประมาณนึงนะเมื่อเทียบกับตัว Final เนี่ยก็ต้องบอกว่า Final เนี่ยได้ทั้งตัวยิ่งใหญ่กว่านะแล้วก็ character เนี่ยมีลักษณะเฉพาะนะครับมีเสน่ห์มากกว่าแต่ก็โอเคนะครับลุงแมวก็ลองเล่นต่อไปนะไม่ได้อะไรกับตรงนี้มากนะครับลุงแมวเล่นบนตัว PlayStation 5 Pro นะแต่ว่าตลอดการเล่น2ชั่วโมงเนี่ยก็มีปัญหาเชิงเทคนิคตลอดเลยนะครับผมก็อาจจะมีกระตุกนิดๆบ้างนะอันนี้ลุงแมวไม่ได้ปรับโหมดเลยนะก็ปรับโหมดเป็นกราฟิกสำหรับตัว PlayStation 5 Pro แต่ก็ไม่ได้ลองปรับเป็นโหมดอื่นดูว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็อย่างที่3นะครับผมก็รู้สึกว่าในช่วงของเพลงประกอบนะครับที่จู่ๆก็แบบเสียงก็แบบถูกตัดไปเลยนะครับแล้วก็ต่ออีกฉากนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความแบบไม่ค่อยลื่นไหลความ smooth ในเชิงการเล่าเรื่องหรือว่าในเชิง gameplay การเล่นนะครับก็ออกไปทางตัว Devil May Cry นะก็คือเป็นการ action ฟันดาบหรือว่าทำให้ลุงแมวนึกถึงพวก God of War สมัยก่อนนะครับที่มันเป็นคล้ายๆแบบเป็นกึ่งๆ platformer เนาะมีกระโดดแล้วก็มีแบบฟันฟันตีตีถามว่าเล่นสนุกไหมนะครับในเชิง gameplay ก็สนุกดีนะก็เล่นได้เพลินๆนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคถึงแม้จะมี character ที่อาจจะไปทาง Final มากไปหน่อยสำหรับลุงแมวเนอะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเชิงเทคนิคบ้างนะครับแต่ก็ทำให้เล่นต่อเนื่องไปยังไม่หยุดไปซะก่อนนะมันมีความเป็นเกม budget อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่อีกแง่หนึ่งมันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเกมอาจจะต้องการการขัดเกลามากกว่านี้ประมาณนึงหรือเปล่าแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีส่วน gameplay นี่แหละนะที่สนุกนะแล้วก็ gameplay เนี่ยมันก็ทำให้เล่นไปได้เรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ถึงขนาดว่าสนุกมากๆนะแต่ก็เล่นไปได้เรื่อยๆนะแล้วก็ในเชิงพล็อตก็ดูน่าสนใจอยู่นะจู่ๆก็มีอะไรเกิดขึ้นนะก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นต่อไป แล้วลงมาก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดเนี่ยไปเจอบอสน่าจะประมาณตัวที่3นะครับลุงมารู้สึกว่าโอเคพอถึงจุดเนี้ยเกมเริ่มสนุกขึ้นนะแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเกมประมาณไหนคือก่อนหน้านี้เกมไม่ได้ยากนะครับก็จะเป็นอารมณ์ hack and slash เนาะตีตีหลบหลบฟันฟันนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องใช้ตัวทักษะอะไรมากมายแต่พอเจอบอสตัวที่3เนี่ยนะเข้าไปนะครับผมก็เริ่มยากนะกราฟความยากเนี่ยพุ่งขึ้นทันทีนะครับแล้วก็สู้ไป 3-4 ครั้งแล้วก็ยังสู้ไม่ชนะ แล้วก็พอถึงจุดนี้แหละถึงเริ่มได้ครุ่นคิดนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วจุดนี้แหละนะน่าจะเป็นจุดที่สนุกนะครับความสนุกของเกมนี้เนี่ยก็คือถ้าใครจะชอบนะลุงแมวคิดว่าน่าจะเป็นคนที่น่าจะชอบเกมต่อสู้นะแล้วก็ใช้จังหวะนะครับคือมีการแบบเวลาศัตรู ต่อสู้มาใช่ไหมแล้วใช้จังหวะ parry นะในการสวนไปนะครับแล้วก็แน่นอนว่าต้องเป็นสายต่อสู้แบบจำปุ่มได้นะหรือว่าแบบว่า hardcore ประมาณหนึ่งแล้วก็อาจจะเริ่มกลับไปพิจารณาพวกพลังที่เราอัปเกรดนะเขาจะมีการอัปเกรดค่าพลังต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดอาวุธเนะมีการอัปเกรดของอะไรอยู่เยอะเหมือนกันพวกนี้อาจจะต้องกลับไปพิจารณาเพื่อที่จะแบบกลับมาสู้กับศัตรูแล้วก็สามารถชนะได้ง่ายขึ้นเกมนี้ไม่ได้ยากถึงขนาดเป็น Souls-like นะแล้วก็ไม่ได้เป็นแนวนั้นด้วยนะครับคือเป็นแนว Hack and Slash นี่แหละแต่ว่าพอมันเริ่มยากเนาะมันก็เลยทำให้เราแบบแทนที่จะกดปุ่มไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็เริ่มคิดอะแล้วพออย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มสนุกนะเริ่มแบบ fun action อะไรใดๆมีหลายช่วงจังหวะนะครับศัตรูมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราบล็อกได้ปุ๊บใช่ไหมแล้วมันเหมือนกับโดนศัตรูเนี่ยจะโดนเคาน์เตอร์นะแล้วเราก็จะฟันฟันฟันต่อไงมันก็ให้ความสะใจเหมือนกันเพราะว่าศัตรูเนี่ยก็มีความยากประมาณนึงอันนี้แหละที่ลุงแมวคิดว่าเป็นจุดที่โดดเด่นของเกมนี้นะครับฟังมาถึงตรงนี้นะครับลุงแมวก็เลยคิดว่าเกมนี้นะครับ Lost Soul Aside เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นแนวๆนั้นแหละ DMC นะหรือว่าชอบเกมแนว Hack and Slash มากๆก็ต้องบอกกันว่าลุงแมวเองเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนเกมแนวนั้นเท่าไหร่นะครับพอเจอ mechanic ประมาณนี้เนี่ยก็เฉยๆนะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับแต่ก็มันก็สนุกมากพอที่ทำให้เราเล่นต่อไปเนอะแต่ถามว่าอยากจะไปลึกกับมันแค่ไหนยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนแล้วแหละว่าจะอินกับมันมากหรือเปล่าเกมนี้มีให้ดาวน์โหลด demo นะก็อย่างที่บอกนะก็คือว่าไม่ต้องเชื่อลุงแมวก็ได้นะครับลองไปดาวน์โหลด demo มาเล่นดูก่อนตัดสินใจว่าจะยังไงดีอาจจะเป็นไปได้ว่าเวลาที่ลุงแมวเล่นเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากพอเพราะว่าเปิดดูนะครับประมาณ 14 ถึง 25 ชั่วโมงเนอะแล้วก็ต้องไม่ลืมนะว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น Triple A เหมือนที่ลุงแมวอาจจะเข้าใจไปเองนะตอนแรกคิดว่ามันเป็น Triple A แต่จริงๆเนี่ยมันคือเกม 2A นะครับซึ่งก็ reflect ออกมาในเชิง production แหละถ้ายังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้เด้อลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันถัดไปครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม